แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 3 ตุลาคม 2567 เราจะมาอัปเดตไทม์ไลน์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ พร้อมเกณฑ์พิจารณาเบื้องต้นนะคะ เปิดไทม์ไลน์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 หลังบัตรเก่ากำลังจะครบอายุ 2 ปี เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยได้มีการอัปเดตข่าวหรือรายงานข่าวนะคะ ว่าในช่วงต้นปี 2568 ราวเดือนมีนาคมกระทรวงการคลังได้วางแผนไว้ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ 2 ปี หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนไปเมื่อปลายปี 2565 ช่วง 5 กันยายนถึง 31 ตุลาคมนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่ มีการวางแผนไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนผู้มีสิทธิ์กันใหม่ทุกๆ 2 ปี เพราะบางคนอาจจะมีคุณสมบัติที่หลุดจากเกณฑ์ไปแล้ว หรือบางคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์คุณสมบัติอาจจะผ่านในรอบนี้ ซึ่งรอบที่แล้วเดิมมีผู้ลงทะเบียนกว่า 14.9 ล้านคน แต่ปัจจุบันเหลืออยู่ราว 13.5 ล้านคน เพราะส่วนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติเดิมนะคะ ในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 1. ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว 2. ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะคะ 3. อายุ 18 ปีขึ้นไป 4. รายได้ต่อปีของบุคคลและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ของภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 5. ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้บ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน 1 ล้านบาท 6. ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข 7. กรณีไม่มีครอบครัว ห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ และมีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดียวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวา และรวมกันหมดแล้วพื้นที่การเกษตรไม่เกิน 10 ไร่นะคะ 8. ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณร ผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการพนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสว 9 ไม่มีบัตรเครดิต การจ่ายสวัสดิการเบื้องต้นจะเป็นไปตามเดิมนะคะ ในส่วนของการจ่ายสวัสดิการต้องขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลว่าจะมีเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่ เบื้องต้นจะเป็นไปตามเดิมก็คือวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ โดยเบื้องต้นใช้งบประมาณราว 4,800 ล้านบาทต่อเดือน หรือราว 50,000 ล้านบาทต่อปี สวัสดิการที่จ่ายหลักๆก็น่าจะเหมือนเดิม แต่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาล ว่าจะมีอะไรเพิ่ม เหมือนอย่างล่าสุดก็มีการแจกเงิน 10,000 บาท ผ่านช่องทางนี้นะคะ อัปเดตเปิดไทม์ไลน์สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ ปี 2568 พร้อมเกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้นอ้างอิงจากเกณฑ์ของครั้งที่ผ่านมานะคะ อัปเดต 3 ตุลาคม